1เขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการประเมินฐานะการเงินนะคะ ข้อกอไก่เขาบอกว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายจะประเมินด้วยการอะไรคะ บัญชีรายรับรายจ่ายขอไข่ความมั่งคั่งสุทธิคำนวณมาจากทรัพย์สินบวกกับหนี้สินนะคะ ข้อคอควายรายได้ต่อเดือนและทรัพย์สินที่มีนะคะใช้บอกความมั่งคั่งของบุคคลได้แล้วก็ข้ององูนะคะประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์และกองทุนรวมนะคะเป็นสินทรัพย์สภาพคล่อง ก่อนอื่นนะคะนักศึกษามาดูก่อนนะ keyword ของเขาก็คือบอกว่า กล่าวถูกต้องแล้วก็การประเมินฐานะทางการเงินนะคะเรามาดูความหมายของการประเมินฐานะทางการเงินกันก่อนนะคะ ในข้อนี้เนาะ การประเมินฐานะทางการเงินนะคะจะประเมินด้วยกันอยู่4ด้านนะคะก็จะเป็น ประเมินได้จากการคำนวณความมั่นคงสุทธินะคะข้อที่1นะ เป็นการประเมินความมั่นคงสิทธิหาได้จากนะคะก็คือทรัพย์สินลบกับหนี้สินนะข้อที่1นะคะ ทรัพย์สิน ลบหนี้สิน ข้อที่2ก็จะประเมินจาก หนี้สินนั่นเองนะคะ ข้อ2ประเมินหนี้สินนะ ข้อที่3นะคะก็จะประเมินจาก ด้านของการออม การออมนะ ข้อที่4นะคะ จะเป็นการประเมินจากรายรับหรือรายได้นะคะ รายรับมาครูเขียนย่อๆนะคะบวกกับ รายจ่ายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อกันเลยว่าเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะเกี่ยวกับการประเมินฐานะทางการเงินนะคะ keyword ของเราอีกข้อหนึ่งก็คือกล่าวถูกต้องเนาะ ข้อที่1เรามาดูก่อนนะคะเขาบอกว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายประเมินด้านการบัญชีและรายรับรายจ่ายอันนี้เข้าข่ายนะคะเป็นข้อที่4นะที่ครูเขียนไว้เมื่อกี้นะคะครูขอติ๊กถูกไว้ก่อนเนาะ ต่อไปเขาบอกว่าความมั่งคั่งสุทธิเนี่ยคำนวณได้จากทรัพย์สินบวกกับหนี้สินข้อนี้ถูกหรือผิดคะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะเขาบอกว่าทรัพย์สินลบกับหนี้สินนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะคุณครูขอ ติ๊กผิดไว้ก่อนนะ ข้อที่คอควายนะคะเขาบอกว่ารายได้ต่อเดือนและทรัพย์สินเนี่ยที่มีเนี่ยใช้บอกความมั่งคั่งได้เขาบอกว่าการประเมินนะคะฐานะทางการเงินเขาบอกทรัพย์สินลบกับหนี้สินแต่ว่ารายได้กับทรัพย์สินเนี่ยเป็นรายรับหรือว่าเป็นทรัพย์สินนั่นเองนะคะไม่มีคำว่าหนี้สินสักอันเลย ข้อนี้ครูขอติ๊กผิดนะคะ ต่อไปการประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์หรือกองทุนรวมทรัพย์เขาบอกว่าเป็นสินทรัพย์สภาพคล่องข้อนี้ไม่ใช่นะคะ การประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์แล้วก็กองทุนรวมทรัพย์เนี่ยจะเป็นการลงทุนนะคะไม่ใช่เป็นสินทรัพย์เนาะ เป็นการลงทุนมากกว่านะคะ แต่ว่าสินทรัพย์สภาพคล่องในที่นี้นะคะก็จะหมายถึงเงินฝากธนาคาร เงินสดนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ กอไก่นะคะ